แรงบันดาลใจในการทำแบรนด์ Knowwhere
ก็จริงๆอ่ะต้องบอกว่างี้คือเราอาจจะมีแรงบันดาลใจเล็กๆก่อนหน้านี้ว่าโตขึ้นสักวันหนึ่งเราอยากเป็นอยากทำร้านเป็นของตัวเองอยากมีเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ของตัวเองเพราะว่าเราชอบแต่งตัวเราก็อยากทำเสื้อผ้าในสไตล์ที่เราชอบไงพอเราทำร้านได้ประมาณหนึ่งเราเริ่มมีทุนที่มันเริ่มเป็นแบรนด์ได้ต้องบอกว่าเราเริ่มมีทุนในการทำมากกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเราขายแค่เสื้อมือสองมันอาจจะเป็นแค่เงินหมุนไงเป็นเงินต่อเงินไปเรื่อยๆเงินต่อเงินไปเรื่อยแต่พอเราใช้เงินก้อนที่มันใหญ่ขึ้นมาต่อเงินทำให้เราสามารถแบ่งจากกำไรอาจจะ
อืม
100% เราแบ่ง 50% มาเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันพอมีทุนมาทำเสื้อผ้ามากกว่าประมาณนี้นั่นแหละ
แบรนด์พี่โยคือแบรนด์ชื่อเดียวกับร้านเลยป่ะครับ
ชื่อเดียวกับร้าน
Knowwhere Studio
Knowwhere Studio เลยจริงๆชื่อร้านนี่คือ
แล้วก็ ยังไงยังไงยังไง
ชื่อร้านนี่ไม่รู้ว่าได้ดู IG พี่ไหมพี่แชร์ก่อนหน้าเนี้ยว่าน่าจะช่วงประมาณเดือนที่แล้ว
ครับ
มันขึ้นเตือนว่าพี่เริ่มสร้าง IG Knowwhere Studio เมื่อ 5 ปีที่แล้ว แล้วมีคน follow 23 คน 23 คนโดยที่ร้านชื่อ Knowwhere Studio เพราะว่าพี่คุยกับแฟนว่าพี่ตอนนั้นอ่ะพี่เช่าบ้านหลังนึงเป็นตึกแถวนี่แหละแล้วชั้น 2 พี่ทำเป็นสตูดิโอขายของอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับแฟนว่าอยากได้ชื่อร้านสักร้านที่ลงท้ายด้วยสตูดิโอเพราะว่าเราทำเป็นสตูดิโอ
สตูดิโอโอเค
แล้วทีเนี้ยบ้านเรามันดันอยู่ในซอยแบบหลืบอ่ะเข้ายากอะไรประมาณนี้แฟนเขาบอกก็
โจทย์มาละโจทย์มาละ
Knowwhere ไงเดี๋ยวคนก็รู้เองแหละก็ Knowwhere ไงอะไรเงี้ยก็แต่แฟนพูดว่าถ้าเราตั้ง
อ๋อ
Knowwhere ตอนเนี้ยอีก5ปี10ปีเราไม่ชอบเราค่อยเปลี่ยนนึกออกใช่ไหม
อ่า Knowwhere
อ่าอ่าอ่า
เราก็
Studio อ่ะ
ก็ทุกวันนี้มันก็ยังไม่เปลี่ยนก็ยังใช้
เป็นไม่ได้
มัน
คน
ไม่ใช่คนมันติดแล้วก็เลยนั่นแหละเริ่มจุดเริ่มต้นจาก
มันจับ
Knowwhere Studio จากตรงนั้นเมื่อเดือนที่แล้วที่แชร์คน follow 23 คนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ Instagram คงเกลียดร้านพี่พี่ไม่เคยเสียตังค์โปรโมทให้ร้านเขาสักให้ IG สักบาท
ให้เลย
ไม่เคยยิง ad เลย
ไม่เคยยิง ad เลยไม่เคยยิง ad สักบาทเลยส่วนตัวพี่มองว่าคนจะติดตามร้านเราได้1ของคุณต้องดี 2 compose ในการถ่ายรูปคุณต้องมีสไตล์ร้านคุณต้องดีมีช่วงหนึ่งแฟนพี่บ่นทำไมโยไม่ค่อยลงของเลยก็เลยบอกอ๋อแสงไม่ดี
อืม นี่
นี่
จริง
รอ feel
อ่ะรอฟิล
ๆมันถ้าแสงไม่ได้ก็มันถ่ายรูปไม่สวยเ
ศิลปินมันรอ feel
อืม
ราก็ไม่อยากลงไง
ไม่ถ่ายดีกว่า
ใช่ใช่นั่นแหละ
อืม ประมาณนั้น
แล้วตอนนี้พี่โยก็เดินหน้าทำแบรนด์เสื้อผ้าแบบจริงจังแล้ว
ทำแบรนด์จริง จริงอาจจะ 50% ของร้านแล้วเพราะว่าขายวินเทจ
อืม
50% คือตอนนี้หลักๆวินเทจน่าจะอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์แล้ว
ตรง คอมมาแอด
มาแอนของมาแอนที่เซ็นทรัลเวิลด์จะเป็นวินเทจหมดเลย
ที่มีจอแดน1985วางคู่หนึ่ง
วางโชว์เฉย
วางโชว์อ่ะ
วางโชว์
1985 กับ 1994 ครับสองคู่
1985 วางมาโชว์เลย
ก็คืออ่ะสองปี top แล้วล่ะ 1985กับ 1994
ใช่ ไปเดินผ่านอยู่สุดยอด Knowwhere Studio ต้องติดตามที่ไหนครับพี่เผื่อ
ต่อไป
ก็
คนอยากเห็นว่าเฮ้ยพี่โยจัดจ้านขนาด
จริงๆถ้าหลักๆก็ IG ร้านเนี่ยครับเพราะว่า
IG
IG
เพจส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่แต่ถ้าหลักๆก็
อืม
IG ร้าน Knowwhere Studio แล้วก็ถ้าหน้าร้านก็สะพานควายแล้วก็มีที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้
อืมอาจจะต้องมีสาขาที่สามเพิ่มขึ้นมา
ใช่ อาจจะมี Knowwhere Studio โตเกียว
แปลมาเลย
อุ้ย
ครับผมนะฮะนั่นแหละฮะประมาณนี้
โอเคครับ
Stussy กับ
เรื่องใหญ่
Knowwhere Studio เรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่ละ
โอเคช่วงต่อไปนะครับทีมงานได้เตรียม Q&A มา
ใช่
ถามพี่โยแล้วก็เรา
ได้ครับ
อืม
ด้วยนะครับโอเคอันแรกนะครับจะแต่งตัวออกจากบ้านเนี่ยเลือก item ชิ้นไหนเป็นชิ้นแรกครับเอาอูก่อน
อืม
โอเค
อ่ะถ้าอย่างของอูจะเลือกรองเท้าก่อน
เฮ้ยคุณ sneakerhead เหรอ
เออ เราเป็น sneakerhead ไงเราก็จะเอ้ยอยากวันนี้อยากใส่คู่ไหนหรืออีกอย่างนึงก็คือเอ้ยวันนี้อากาศเป็นยังไงฝนตกเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกรองเท้าก่อนแล้วเราค่อยเลือกชิ้นอื่นๆมาเติมพี่เคอร์ก็ได้อ่ะพี่เคอร์ก่อน
อ่า อ่า พี่เหรอหลังหลังๆเริ่มเสื้อกางเกงละ
อ
อืม
ืม
รองเท้าใส่แบบเมื่อก่อนเราเลือกรองเท้าเป็นหลักไง
อ่าใช่
หลังๆเราเลือกแบบเสื้อบ้างกางเกงบ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้ของพี่โยเหรอครับกางเกงในครับ
น่าจะ น่าจะ
เออกางเกงใน
ต้องบอกว่าขายเสื้อวินเทจใช่ไหมเวลาไปคัดเสื้อได้เสื้ออะไรมาใหม่อะไรเงี้ยอาจจะเสื้อก่อนเพราะว่า
อืม อื
พอรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้ชอบเดี๋ยวเก็บไว้ใส่ก่อนแล้วก็เลือกเสื้อก่อนเสื้อมันโทนไหน
ม
match กับอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเห็นรองเท้าแล้วไงมันเรียงอยู่เราก็เห็นแล้วว่าเราจะเอารองเท้าคู่ไหนหยิบมาใส่อะไรเงี้ย
อืม
match กันอะไรประมาณนี้
คำถามต่อมาฮะโอ้โห
<laughs>
ช่วยแนะนำการแต่งตัวกับรองเท้าแซมบ้าหน่อยครับ
ตอนนี้ต้องสไตล์นี้เท่านั้นเขาเรียกว่าจอร์ดจอร์ด
จอร์ด
ใช่ใช่
คืออะไรพี่
จอร์จ
จอร์ดจอร์ดย่อมาจาก
จอร์ดคืออะไร
jean short อะ
จีนช็อตจอร์ด
อ๋อจีนช็อต
jean short ก็เลยเป็นจอร์ดนึกออกปะ
จีนช็อตจอร์ดโอเค
อ่าอ่าอ่าก็คือเป็นสไตล์ที่เป็นกางเกงที่เป็นแบบพวกรีวายซิลเวอร์แท็บพวกอะไรเงี้ย
อ่ะ
ครับ
ที่เป็นแบบขาสามส่วน
อ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะสามส่วนใช่
อ่า สามส่วน
ใช่
ไหมพี่โยฮิปฮอปนิดนึง
ใช่คือตอนเนี้ยจริงๆคิดว่าสไตล์นี้น่าจะมาแรงสุดเพราะว่าหนึ่งฝั่งทั้งยุโรปอเมริกาตอนนี้มันหน้าร้อนเขาก็เลยใส่
อืม
ส่วนใหญ่เสื้อมันจะเป็นทรง boxy
boxy หน่อย
แต่หลักๆส่วนตัวมองว่าคือสไตล์นี้ตอนเนี้ยกำลังเทรนเลยตอนเนี้ยเขาเรียกว่าสไตล์จอร์จจอร์จ
เย้ จอร์ด
จอร์จอ่ะ
<laughs>
มาฮะอยากให้พี่โยแนะนำ
อืม
item การแต่งตัวที่สามารถทำให้ดูสนุกมากขึ้นแบบนอกจากพวก
อืม
key piece ทั้งหลายพวกเสื้อผ้ากางเกง
อ่าใช่
อ่าอ่า
รองเท้าอะไรบ้างครับที่ทำให้มันสนุกขึ้นจะเป็น
อ c เซสซอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ส่วนตัวเป็นคนชอบใส่อ c เซสซอรี่มากกว่าแบบเนี่ย
โอเค
อืม
ก็เห็นเต็มคอชอบเป็นคนชอบใส่ทองเกมันดูมันรู้สึกเป็นแบบ
อ่า
mood แบบฝรั่งอ่ะนึกออกใช่ไหมเออนั่นแหละ
อ๋อ
หลักๆคือที่ขายไม่ได้ทุกวันเนี้ยคือพวกสร้อยทั้งหลายแล้วก็
สร้อย อ่า
นาฬิกาบ้างจริงๆมีแหวนด้วยมีอะไรเงี้ยแต่ถ้านอกเหนือจากนี้บางครั้งก็ใส่หมวกบ้างก็มีครับใส่หมวกบ้าง
แต่ต้องสร้อยต้องมาแน่นอน
สร้อยเนี่ยทุกวันอยู่แล้วใช่
ยังไงก็ต้องมี
ต่อมานอกจากแบรนด์ Stussy เนี่ยพี่โยชื่นชอบแบรนด์ไหนอีกบ้าง
streetwear ใช่ไหม
อืม
เอาได้กี่แบรนด์เลยได้
เรื่อยๆเลยเอาเรื่อยๆเลย
จริงๆโอเคโอเค
<laughs> แสดงว่ามีเยอะนะเนี่ย
มีเยอะมีเยอะจะได้แบบแชร์ให้
ก็มีเยอะก็ชอบ
อืม
เพื่อนๆได้ดูกัน
ชอบ Supreme อะชอบอยู่แล้ว Supreme
อื ม
Comme des Garçons ก็ชอบ
อืม
เบนเดส
Blended โอ
ใช่
เรนเดส
เคโอ้ยากละ
เบน
อ๋อ
เริ่มลึกละเริ่มลึกละ
เบนเดสฝั่งเกาหลีผมชอบ Yes I See ไม่รู้ว่ารู้จักปะ
ไม่รู้จักครับเกาหลีไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก
อ่า
Yes I see ครับพี่
<laughs>
Yes Yes ใช่ Yes I See ถ้าฝั่งญี่ปุ่นผมชอบ Undercover นะ
ได้ cover
อ่า Undercover
ใช่
อืม
จริงๆถ้าอเมริกามีอีกผมไม่แน่ใจว่าโนอามันอเมริกาเลย
โนอาอ๋อโนอา
โนอารู้จักใช่ไหม
รู้จักครับรู้จักครับ
เออแล้วก็ไอเม่เริงดอก็ชอบ
อ๋อ
เออ
นี่
ถ้าตอนเนี้ยจะชอบแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นเขาเรียกว่า American Ivy ที่จะเป็น look ออก streetwear นึกออกไหมอาจจะใส่แบบรองเท้าที่เป็นลอฟเฟอร์แต่ดันแต่งตัวข้างบนเป็น streetwear
Street อ๋
อ๋
นึกออกปะ นึกออกใช่
อ
อ
ไหม
ครับครับ
mood นั้นอ่ะใช่เขา
American Ivy
เออ
โอเคให้พี่ๆ fit check กันหน่อยวันนี้ใส่อะไรบ้างครับโอเค
อ๋อโอเคโอเค
มาฮะเดี๋ยวให้พี่โอดูกันครับเห็นด้วย
เอ่ อจริงๆเสื้อ Stussy vintage ครับแล้วก็เข็มขัด
โอ้เสื้อ Stussy
North Face <laughs> บ็อกเซอร์ Stussy
บ็อกเซอร์นี่ไง
กางเกง cargo pants ของ GU ครับ
อ๋อ
รองเท้า Balenciaga ครับใช่
เสื้อนี้มี story ไหมครับพี่โยด้วย
จริงๆมันเป็นในยุคของเขาเรียกว่า International Thai ครับจะเป็น
ครับ
อ๋
ลายจะเป็นลายแบบพวก photo tee หมดเลย
ตัวนี้ประมาณปี
1990
1990 ครับ
1990
ผมเกิด 99 อันนี้ 90 เสื้อยังเป็นพี่ผมเลยอะตอนเนี้ย
เอ้ย อ่ะไม่มีอะไรครับเรานี่ Stussy นะครับ
รับบท staff Stussy
แล้วก็ Water Pants
Water Pants นะ
Water the Pants
นี่ก็ได้ inspire มาจากพี่โยอีกแล้ว
ใช่เอซิสเจลคายาโน14
ASICS เราคุยเรื่องอะไรกันโอเคนั่งครับนั่งครับโอเค
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ขอบคุณครับ
โอ้โหคำถามต่อไปอยากฟังมากเลยถ้าพี่โยต้องไปนั่ง front row ของ fashion week อะอยากเลือกไปแบรนด์ไหนครับ
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้เลยล่าสุดเลยไหม
ตอนนี้เลย
ถ้าล่าสุดเลยจริงๆ
Spindy สีเหลืองไหม
จริงๆถ้าล่าสุดก็อยากเป็นหลุยแหละ
นี
อันนี
เพราะ
้
่
ว่า
อ้าว
โอ้โห
นี่อ๋อ Maison Margiela
ใช่ใช่พี่วงมันเกิดพี่เพราะว่าพี่เกิด14 กุมภา
นี่รายการ Tattoo Barter ป่ะครับ
เออเออ
อ๋อพี่อยากไป LV
จริงๆถ้าตอนนี้นะตอน
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรครับ
นี้ชอบ LV LV เพราะว่ารู้สึกว่า taste ของฟาเรลมันตรงมันตรงกับเราฟาเรลเขาแต่งตัวโดยที่เขาไม่ได้ส่วนตัวพี่มองว่าคนที่แต่งตัวเป็นไม่จำเป็นต้อง Dior หลุยชาแนลแต่แค่เป็นแบบอาจจะแบรนด์เนมเนี่ยอย่างพี่อาจจะแบรนด์เนมชิ้นหนึ่งกางเกง
เรียบๆ 900 ใช่ใช่ 900 900
900 นึกออกป่ะกางเกง 900 รองเท้า 40,000
เท้า 40,000เสื้อวินเทจ
เสื้อวินเทจอะไรเงี้ยนึกออกป่ะคือพี่ชอบพี่รู้สึกว่าการที่เรา
คือแบบ
mix and match total look อะมันไม่จำเป็นต้องแบบประโคมทั้งตัว
อื
พี่เลยชอบสไตล์ฟาเรลที่ทุกครั้งที่เขาออกงานทุกครั้งเขาอาจจะไม่ดูแบบตะโกนนะนึกออกป่ะแต่จริงๆเขาตะโกนทั้งตัวแหละแต่
ม อ่า อืม
เรามองออกไป look เขาดีไงนึกออกป่ะ
เขาเลือก
เขาเลือกเขาเลือกเขาเลือก
อืมอืม
มาฮะต่อมาจะให้พี่โยนะครับแนะนำเสื้อผ้าเอาแบบ3สถานการณ์แล้วกัน
อ่า
โอเค
สถานการณ์แรกคืออะไรดี
เอาเป็นแบบสบายๆก่อนไหม
สบายไปร้านอยู่ร้านทุกวันอะไรเงี้
เออ
ร้าน
ยอยู่ร้านทุกวัน
ใช้ชีวิตทั่วไป
ใช้ชีวิตไปกินข้าว
everyday look อะไรอย่างงี้
มาฮะพี่โยยังไงดีเสื้อ
โอเค
เสื้อเป็นเนี่ยครับเพราะว่าผมขายเสื้อวินเทจผมต้องใส่เสื้อวินเทจอยู่แล้ววินเทจฮาร์เลย์ปี 1980 ครับส่วนใหญ่จะชอบใส่เสื้อโทนนี้เพราะรู้สึกว่าเวลาผมใส่เสื้อเก่าวินเทจอะแล้วใส่กับทองเคมัน
ขับ
อ๋อมันขับกัน
ขับกันกางเกงครับเป็นอันนี้เป็นแบรนด์เพื่อนผมจากเวียดนามชื่อแบรนด์ AA Studio ครับ
เป็นกางเกงยีนขาสั้น
ขาสั้นจอร์จสไตล์
เป็นสามส่วน
จอร์จ
จอร์จ
จอร์จจอร์จ
สไตล์จีนช็อต
จีนช็อตครับจีนช็อตจีนช็อต
อ๋อ
โอ้
อันนี้เหมือนเขาจะมีลูกเล่นตรงกระเป๋าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่จริงๆเขาให้ผมตอนที่ผมไปเวียดนามรอบล่าสุดนี่แหละ
อือฮึ
ผม
อืม
ก็ใส่บ่อยมากชอบมาก
รองเท้า
รองเท้าก็เป็นคู่นี้แหละเพราะว่ามันเข้ากันแหละ Balenciaga ตัวนี้ใช่เป็นคู่นี้
Balenciaga
อือฮึ
ก็เป็น everyday look สบายๆดูแบบ
ใช่ใช่ใช่
สบาย
เออใส่ได้ทุกวันอะไรอย่างงี้เนาะพี่โย
ใช่ครับ ใช่ใช่
ลุกคุยงานกันบ้าง formal look ไปคุยงาน
อ่ะ
กับลูกค้ายังไงดีพี่
formal look
ถ้าไปคุยงานกับลูกค้าใช่ไหมอ่ะโอเคให้มันดูดีหน่อยนึงแต่เรายังมีความ streetwear อยู่
ไอ้เหี้ย
อ่า
ก็อ่ะเสื้อเชิ้ตนะครับ Comme des Garçons ใช่ไหม เสื้อเชิ้ตแล้วก็เนคไท
ไปกับเนคไทเหรอพี่
เนคไท Prada
โอ้เชิ้ตมาเนคไทมา
เฮ้ย
เนคไทแล้วก็
เอาอย่างนี้ต้อง slack แล้วต้อง slack
ตอนแรกเราคิดตอนแรกเราคิดว่าต้องสแลกแล้วเจอพี่โย
อ่ะ
ไม่
ไปเป็นไง
ใส่กางเกงจอร์จเลย
เรียบร้
จอร์ดอีกแล้ว
เรียบร้อย
อย
ด้านบนนี่มาแล้วแบบเชิ้ตมาเนคไทมาเข็มขัดปุ๊บอ่ะ
ใช่ใช่ ข้างล่าง ข้างล่างนี่คือดับทับในใช่ไหมทับในปุ๊บ
อ่า
อ่ะ
แล้วก็ใส่เข็มขัด
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็ใส่เอาเราข้างบนดูทางการใช่ไหมข้างล่างเรา
อ่า
streetwear เลยไอ้ดาร์ธเวลบอนเนอร์จบ
อันนี้จะดูมีความแบบ metallic ดูซิ่งซิ่งเลยนะแบบเออ
ใช่ใช่ใช่
คืออย่างไปคุยงานอย่างเงี้ยเขาจะมองว่าเออเฮ้ยคือคุณยังมีความเป็นแบบทั้ง formal ทั้งมีความเป็นแฟชั่นอยู่อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม
อืม
เขาจะรู้ว่าเราขายเสื้อผ้าไงเนาะใช่ปะ
ทั้งแบบ อ่า
แต่งตามกันได้นะ
แต่ง
อ่า
เนาะ
ได้แต่งได้ครับ
รู้สึกว่าจริงๆไม่ได้เวอร์เกิน
แต่งได้นะแต่งได้แต่คุณ
แต่นิดนึง
นิดนึงนะครับสมมติว่าไปสมัครงานที่สะสมแล้วแบบมาครับจอร์จ
แต่
จอร์ด
จอร์จไม่ได้
เอาแต่ถ้าคุณบอกว่าอ๋อก็ดูคลิปนี้มาครับพี่โยบอกว่า
อ่า
อ่า
เนี่ยแต่งตัวแล้ว
อาจจะได้
ไม่
เป็นแบบเป็นเรา
คะแนนเพิ่มอาจจะได้คะแนน
ไม่
อาจ
เพิ่ม
คือ
จะได้อาจจะได้จบไปแล้ว2ลุคขออีกสักลุคหนึ่งอันนี้เป็นลุคแบบว่า
เออ อันนี้กูมันแล้วนะอันนี้เอา
อ่า
น่ารัก
มันแล้วนะไปเดทแล้วกันมา
ไปเดท
ก็ที่พี่เคยพูดก่อนหน้านี้มันเป็นสไตล์ American
ไอวี่
Ivy แต่มีความเป็น streetwear อยู่อะไรเงี้ย
อ่า
เอาอะไรก่อนกางเกงวะจริงๆสไตล์
เอา
American Ivy แบรนด์ดังๆเลยก็ Ralph Lauren นี่แหละ
อ๋
อืม
เนี่ยกันแหละ อันนี้ครับกางเกง
อเริ่มมาจาก key piece ตัวนี้เลยปึ๊บงงทุกคนงงแล้วไอวี่ยังไง
ใช่ใช่แล้วก็ Ivy ยังไงโอเคแล้วเสื้อจริงๆต้องมันต้องใส่เสื้อขาวข้างในจริงๆผมใส่มาด้วยต้องเป็นเสื้อ
<laughs> ไอวี่
เสื้อเปล่า
เปล่า เสื้อเปล่าขาวข้างในแล้วใส่เวททับ
อ่าใส่ไปทับมันจะเป็นอย่างนี้
อีกทีหนึ่งพอใส่เวททับมันจะเป็นอย่างนี้มันจะ Ivy ยังไงวะก็ Ivy ตรงนี้ไง
อ๋
อ๋อโล
เป็นลอฟเฟอร์
อรองเท้ามันต้องแบบ
เวอร์
ใช่
เป็นอย่างนี้รองเท้าหนัง
แล้วจะมีความแบบสีมันจะ
นึกออกไหม ใช่ดูดิ
เชื่อมไปนิดนึง
เชื่อมกันนิดนึงเป็นสี
ที่นี่แหละ
เขียวน้ำตาลเฮ้ยผมจะลองแต่งบ้างนะอันนั้นกันนะพี่เราจะรอดป่าวะ
เขียว เฮ้ยลุคนี้น่าสนใจ
โอเคนี่ก็คือลุคออกเดทนะครับ
ประมาณนี้3ลุคสไตล์พี่โยก็เอาจริงๆแต่งตามไม่ยากนะ
ครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากคืออย่างที่ผมบอกของทุกอย่างไม่จำเป็นต้องแพงดูที่เหมาะกับเราไม่ต้องแต่งตามผมทั้งหมดเลยก็ได้แต่หมายถึงว่าลองสไตล์ลองเอาแบบ adapt ดูแล้วลองแต่งออกมาแล้วมันมันเข้ากับเราเว้ยอะไรเงี้ยใช่
ใครที่กำลังหาแบบ inspire ในการแต่งตัวนะก็ลองดูได้
ใช่ใช่ เพราะว่าบางทีผมอยู่ร้านผมก็บางทีก็ประโคมทั้งหมายถึงว่าประโคมในที่นี้หมายถึงว่าใส่แจ็คเก็ตยังมีเลยเพราะว่าอยู่ร้านมันหนาวไงอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อก็แต่งแบบจัดเต็มได้อะไร
ใช่ แต่ถ้าออกไปข้างนอกก็หมายถึงเสื้อยืดอะไรเงี้ยก็ได้
ครับผมนั่นแหละฮะ
โอเค
แต่ถ้าอยากแต่งเต็มก็อยากดูว่าแต่งเต็มแค่ไหนก็ดูในจีเพราะ
อ่า
ว่าไปต่างประเทศมันแต่งเต็มได้
underscore nowhere เออใช่ใช่
เวลาไปญี่ปุ่นมันแต่งเต็มได้ประโคมทั้ง
ทั้งทุกอย่างเลย
ใช่ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
หัวจดเท้านะครับลองไปติดตามดูพี่โย
Yo_Knowwhere ใช่
ใช่โอเคครับ
ประมาณนี้สำหรับวันนี้ใครที่ดูเสร็จแล้วแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ประมาณนี้ อืม
subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ใครที่อาจจะไม่สะดวกดูเราผ่าน
ครับผม
YouTube ก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ Spotify Podcast ของทางสะสมได้เหมือนเดิมเลยนะครับก็คลิปนี้มีเราสองคนแล้วก็มีพี่โย
ครับ
ครับ
สนุกแน่นอนคลิปนี้ใครที่แบบอยากรู้ว่า
ครับ
Stussy เป็นมายังไงมีเรื่องราวอะไรบ้างคลิปนี้น่าจะเต็มอิ่มกันพอสมควรเหมือนกันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โยมากๆเลย
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับที่มา
สวัสดีครับสวัสดี
ครับพี่โ
เล่าเรื่องสนุกๆ
ครับสวัสดีครับ
ย
ให้เราฟังกันเนาะโอ้ผมนี่เงียบกิ๊บเลยไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ได้อะไร
ได้ครับ
มันเดมันเด
ไปเยอะเหมือนกันคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะสนุกเหมือนกับที่ผมนั่งฟังกันตรงนี้นะ
ใช่ครับ
อ่ะก็วันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ